เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับ ตอนนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Outlast part ที่ 3 นะครับ โอเค ดูก่อนว่า part นี้ เราจะต้องแบบทำภารกิจทำ quest อะไรเกี่ยวกับในท่อระบายน้ำนี้นะฮะ โอเคครับ โอเค let's go turn to โอเคได้เปิดวาล์วสองอันนะฮะ ตรงนี้มี map อะไรอ่ะ นี้ ไม่ได้มีน้ำนะฮะ อุ้ยโอ้โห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 ตัวเบอร์เริ่มเลยตัวเบอร์เริ่มเลยตัวเบอร์เริ่มเลยอีพิคริสมาไวมาก แหมลงมาแล้ว โอ้โห มาตั้งแต่หัววันเลยนะ ไอพี่คริสทำไมไปเฝ้าตรงนั้นล่ะ อย่าบอกนะว่าทางนั้นคือทางที่กูต้องไป แล้วไปอีกทางอีก เฮ้ยมึงเห็นกูเหรอมึงเห็นกูเหรอมึงเห็นกูเหรอเห็นกูได้ไงเห็นกูได้ไงเห็นกูได้ไง กด control control ดิเฮ้ย โอ้หา control ไม่ กูหา control ไม่เจอเมื่อกี้กูหา control ไม่เจอ อุ้ย โอเคเราเจอวอลอันหนึ่งแล้วฮะผู้ชมฮะ ทำไมเสียงยังมาอยู่วะ โอเคครับเรากลับไปทางเดิมฮะ หรือว่าทางที่พี่คริสเฝ้าในตอนนั้นคือน่าจะเป็นทางอีกวะ อีกทางนึงที่มีวาล์วให้เราไปเปิดนะฮะ เฮ้ย โอ้โหดักตรงนี้เลย เฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหกูตกใจกูตกโอ้โหโอ้โห โอ้โหกูตกใจโอ้โหหน้าสั่นเลยหน้ากูสั่นเลยโอ้โห โอ้โหหน้าสั่นเลย โอ้ยพี่คริส ไอระยะ โอ้โหหน้าสั่นเลยเมื่อกี้ โอเคพี่คริสมึงข้ามไปเลยนะ เออ น่ารักมาก เฮ้ยเฮ้ย โอเคโอเค เราจะกลับมาอยู่ในท่อนี้กันก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าพี่คริสกลับไปในทางที่เรามาเมื่อกี้คือเดี๋ยวเราจะจ้ำอ้าวไปทางนั้นเลยนะฮะ แต่พี่คริสมันดักอยู่อะเราจะไปได้ไงอะ หรือเราต้องรอมันวะ พี่คริส เฮ้ยออกมาได้แล้วกูไม่อยากจู๊กับมึงแล้วเว้ยจู๊กับมึงน่ากลัวจะตายห่า เฮ้ยออกมาได้แล้ว แต่มึงไม่ออกมากูจะไปจู๊กับมึงแล้วนะ จะเอ โอเคมันมาแล้วครับคุณผู้ชม เฮ้ยเฮ้ย ยากหน่อยอะยากหน่อยบอกเลยยากหน่อย เอาแล้วมึงกลับไปทางเดิมทำไมล่ะ โอ้ยไอพี่คริส มึงกลับมึงไปทางนู้นดิ เฮ้ย เออไปได้แล้ว โอเค อ้าวแล้วจังหวะนี้ โอเคไม่มีเสียงพี่คริสแสดงว่ายังไม่เห็นกูโอเค ปิดก่อนนะ โอเควาล์วที่สองฮะ ปึ๊บ จ้า เยอะ โอเคจากนั้นก็จะไปเข้าบันไดตรงนั้นได้นะฮะ เฮ้ย โอ้โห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 พี่คริสพี่คริสครับปิดประตูก่อนเลยจังหวะนี้มีล็อกเกอร์มีล็อกเกอร์แอบล็อกเกอร์แอบล็อกเกอร์ เฮ้ยโอ้โหโอ้โหเห็นกูไหมเห็นกูไหมเมื่อกี้เข้ามาเมื่อกี้กูโอ้โหกูพูดอะไรเมื่อกี้เข้าล็อกเกอร์ไม่ทำไมมึงตรงมาทางนี้ล่ะ ชิบหายแล้ว เออ โอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บเลยเจ็บมาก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 ประตูอยู่ไหนประตูประตูวิ่งออกไปจำเอาจำเอาไม่ พี่คริสพี่คริสครับ เออเฮ้ยพี่คริสพี่คริสลงแล้วลงแล้วพี่คริสกูลงแล้วกูลงแล้วอย่าจะกระชากหัวกูนะไอสัตว์ ไม่เห็นได้ไงวะ โอ้ยพี่คริส โหดร้ายกับกูมาก โอ้ย ลงมาไหนแล้วเนี่ย โอ้โหมีศพนอนจมน้ำตาย โอ้ยใจไม่ดีเลย วันนี้เอาลงมาลึกกว่าเดิมอีกนะเนี่ย อุ้ย มันมีทางไป โอ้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 ใคร ไป the way out survey server โอ้โหเสียงอะไรนั่นน่ะ saving ด้วย saving ด้วย โอเคเราไป เฮ้ยอุ้ยอะไรอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหขนลุกเลย
You don't have to be scared. I mean,
ปิดก่อนไม่กล้าไป แล้วทางนั้นน่ะ
I can tell we're the same. You still know what's real.
ไปทางนี้ไป ได้อะโอเคเพื่อน
The doctor's dead.
ในเมื่อมึงชี้นำกูขนาดนี้กูไปก็ได้
Dr. Barrett died before he even started working here.
โอเค male ward female ward แล้วกูจะไปทางไหนไป male ward ก่อนแล้วกัน โอ้โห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 หน้าหันเลยหน้ากูหันเลยโอเคทางนี้เป็นทางไปฮะ โอเคนี่ทางนี้ตัน เออ เก่งอะไรอ่ะ ไม่ชอบเลยอ่ะ ไปได้ไหม ไปทางนี้ไปได้อะ โอ้โหตอนนี้คือ สั่นมากฮะอยู่ในห้องคือเปิดแอร์เย็นมาก แล้วด้วยความที่แบบบรรยากาศน่าโอ้โห feel มันได้จริงๆเลย โอเคทางนี้มีไปไม่ได้ฮะมีกรงกั้นอยู่ โอ้ครับ เออขึ้นเออ ตรงนี้ทางไปฮะ ปุ๊บชี้ชี้ชี้อะไรโอ้ย ปิดเลย โอ้โหมืดมืดเลยตรงนี้มืดเลย เฮ้ยเสียงอะไรวะ เฮ้ยน้ำมันแบตเตอรี่นี่มา เดี๋ยวเราลงไปเอาแบตเตอรี่ฮะ โอ้โหลงมาน้ำเลย โอเคเราไปเอาแบตเตอรี่ฮะโอ้โหแบตเตือนแล้วโอเคงั้นเราใส่เลยแล้วกัน หรือว่าเบิกเลิกของใหม่เลยแล้วกันนะ โอเคทางนี้ปีนได้ครับคุณผู้ชมฮะ ปึ๊บ อุ้ยโอ้โห กูปีนมาแป๊บเดียวกูต้องลงไปอีกแล้วเนี่ย โอเคตรงนี้มีทางไป มีก็บ้าแล้ว โอเคตอนนี้ตันฮะ มีศพนอนตาย โอเคปึ๊บ โอเค แล้วกูต้องไปทางไหนอีกวะเนี่ย โอเคทางนี้มีทางขึ้นอุ๊ยอะไรอ่ะ ทางนี้มีทางมุดไปเหมือนกัน เซฟวิ่งอ้าวแสดงว่าทางนี้มีทางที่เราไปถูกแล้วเรากลับไปทางนู้นก่อนนะเผื่อมีแบตเตอรี่ให้เราเก็บ ปึ๊บ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันทางที่เรามานี่หว่า ทางนี้ไปไม่ได้ฮะ โอเคงั้นเราต้องไปทางที่เราไปเมื่อกี้นั่นแหละ โอเคโอ้โหไม่มีอะไรเลยตรงนี้มืดเลยมืดเลยตรงนี้มืดเลย เฮ้ย โอ้โหเสียงโซดอีพี่คริสมึงเอาอีกแล้วเหรอ เฮียกูเบื่อมึงแล้วนะ พี่คริสกูเจอมึงบ่อยเกินไปนะรู้สึก แล้วกูต้องไปทางไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวไม่เช็ดกำแพงไว้ก่อนแล้วกัน โอ้โห บรรยากาศหลอนมากนะ แบตเตอรี่กูก็จะหมดอีกโอ้ ใส่ก่อนแล้วกัน เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ทางไปเหรอหรือเปล่าไม่แน่ใจ โอ้โหกูอยู่ในร้านคริสก็มาผีพายกูก็กลัว โอ้โหแย่มาก นั่นน่ะมันมีทางให้เราไปอ่ะ แต่ว่าเราจะไปได้ยังไงอ่ะดิ โอ้โหซาวบิวมากซาวบิวอารมณ์มาก เอาแล้วทางไปไหนแล้ว เนี่ยทางมันอยู่ตรงเนี้ย เหมือนได้ยินเสียง อุ้ยทางนี้วะทางนี้มีทางไปฮะ โอเคตรงนี้มีบันได โอเคเสียงพี่คริสก็ใกล้เหมือนกัน อุ้ยอุ้ยพี่คริสพี่คริสเห็นแล้วพี่คริสเห็นกูแล้ว โดดแล้วแหละจังหวะนี้ โอ้ยพี่คริส โอ้โห พี่คริส อันนี้ไม่ดีเนาะ เซวิ่งด้วย เฮ้ยเฮ้ยอะไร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  อุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมึงเห็นได้ไงมึงเห็นได้ไงมึงเห็นได้ยังไงมึงเห็นกูได้ยังไงมึงเห็นกูได้ยังไงมึงตอบกูว่ามึงเห็นกูได้ยังไงมึงเห็นมึงตอบมึงเห็นกูได้ยังไงมึงตอบกูมึงตอบกูสิโอ้โหกูหลงกูหลงกูวิ่งไปไหนกูเนี่ยโอ้โหกูหลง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 มากกูหลงมาก โอ้โห save วิ่งเลย โอ้โห โอ้โหน่ากลัวจัดอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ โหมืดเลยตรงนี้มืดเลยอ่ะ โอ้โห เสียงเอาอีกแล้ว โอเค saving ฮะ โอเค งั้นเราจบ part นี้ไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะ ขอจบ part 3ไว้เท่านี้ก่อนฮะ เหนื่อยมาก โอ้โห ตกใจ เหงื่อตกหมดแล้ว โอเค ไว้เจอกัน part หน้า part ที่ 4 นะ ว่าเราจะไปเจออะไรกัน ไปแล้วนะครับ see you.